วันนี้นัทก็มีทรงผมถักเปียเก๋ๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคย ไปชมกันเลยค่ะ เร่งการงอกของเส้นผมใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการผมยาวเร็วทันใจ หรือคนที่มีเส้นผมขาดร่วงง่าย เพียงใช้น้ำมันสกัดอะโวคาโดเพื่อเร่งการงอกของเส้นผม วิธีทำโดยการนำน้ำมันมานวดที่ศีรษะเบาๆเป็นประจำ เพื่อช่วยกระตุ้นรากผมให้งอกยาวเร็วขึ้น เพิ่มความแข็งแรง และลดปัญหาเส้นผมร่วงได้เป็นอย่างดี ขั้นตอนในการทำผม เราจะแบ่งผมออกเป็น2ส่วน ซ้ายขวา จากนั้นเราจะหยิบผมมาช่อเล็กๆ ด้านข้าง จากนั้นถักเปีย2จนสุดความยาวของผมนะคะ หลังจากที่ถักเสร็จแล้วเราจะเก็บไว้ก่อน จากนั้นถักเปียด้านในนะคะ แบบนี้ ถักเป็นเปียนูนนะคะ จนสุดความยาว ถักเปียเสร็จแล้วดึงออกให้หลวมๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ให้แบนๆออกแบบนี้จะได้สวยๆ จากนั้นเอาผม ช่อที่เราถักเปียทีแรกนะคะ ทาบลงไปตรงเปียแบบนี้ จากนั้นใช้กิ๊บดำติดค่ะ ติดให้แน่นล็อกให้สวยงามนะคะ จากนั้นก็มัดรวมกันนะคะ ตรงปลาย แล้วก็ไปทำอีกข้างนึงให้เหมือนกันเลยค่ะ ข้างนี้ทำเหมือนกันเลยนะคะ พอถักเปียเสร็จแล้วก็เอาเปียเล็กที่เราทำทีแรกลงมา แล้วก็ติดกิ๊บค่ะ จากนั้นมีโบสวยๆ ดอกไม้สวยๆ มาตกแต่งได้เลยนะคะ ผมทรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับทรงผมนี้นัทหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Nat Beauty เป็นกำลังใจให้นัทด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ